ไม่เหงา
พอแล้ว
ไปซื้อของมาอีกให้เต็ม
เออเพลินมาก
อยากให้ต้นไม้เยอะกว่านี้
นายกูบอกเลยเห็นไหมเป็นสวน
ได้ไปซื้อเลย
เอาเยอะกว่านี้ เอาในนี่ด้วย ในห้องน้ำ
ไม่ ไม่จะเยอะถึงคนทำความสะอาดอย่างอีฉันด้วยนะ
เอาต้นไม้เยอะแบบสีเขียวเยอะ
ไม่ยังมีอีก3-4ต้นที่ยังไม่เดี๋ยวจะดูต้นที่สูงๆมาว่าอันนี้สูงเนาะ
ชาไปไหนน้องเขาเพิ่งไลฟ์เสร็จไม่เห็นหรอในเพจมิสแกรนด์อะ
แต่หนูอยากได้ต้นสูงๆไว้ตรงนี้เพราะว่าเวลามองไปมันจะไม่เห็นอันนั้น
เขาเพิ่งลงไลฟ์ไปเองไม่ใช่หรอเขาวันนี้เขามีไลฟ์ขายของนะ
อืม ก็ปิด จริงๆถ้าสูงมันจะไม่สวยอย่างหนึ่ง
เป็นแฟนคลับจริงก็เปล่า
ถ้ามันแค่มินิมอลตรงเนี้ยมันจะปิดแค่รูนี้
ถือว่าเป็นแฟนคลับปลอมนะ
มันจะไม่บังลายบันได
อยากให้มันบังช่องอันนี้เฉย
นี่แฟนคลับ
ช่องอะไร
ๆช่องบันได
ปลอมนะรู้นะ
เวลาเรานั่งไลฟ์จริงๆตรงนั้นเนี่ย
อ๋อ
ติดตามเขาจริงก็เปล่า
อ๋อ แล้วเธอจะย้ายอันนี้มาไว้ฝั่งนี้เหรอ
อืม เพราะมันรก
เธอจะย้ายมาอย่างไงวะมันชนนะเนี่ย
ลองขยับออกมาเลยได้ปะ
หุยขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
แต่อีกทางหนึ่งก็ พอของมันหายไปเธอก็หมุนอันนี้เข้าก็ไม่ได้อยู่ดี
ลองขยับให้มันมาชิดชิดบันไดเลยได้ไหม
เจอทุกรอบเจอทุกไลฟ์
อืม มันก็จะเหลือหน่อยนึง มันได้แหละเดี๋ยวถ้าเกิดของมันหายแล้วก็
ขอบคุณนะคะ
หมุนอันนี้เข้าไปมันก็จะมีที่
พี่ขวัญสวัสดีค่ะพรุ่งนี้มีใครไปหา
มากขึ้น
ถ้าเรา
ที่โชว์ดีซีไหม
ให้มันออกมาเอามันก็จะเลยออกมาเยอะอะเนาะ
พรุ่งนี้มีใครไปหาพี่ฟ้าที่โชว์ดีซีไหม
เพราะหนูอยากให้มัน
งาน
ถึงตรงนี้
หงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ไปหาได้นะไปเจอกันได้นะ
ตรงนี้มันจะไปช่วยอะไร
พรุ่งนี้มีเพลงที่อยากจะร้องให้ฟังเพลงหนึ่งด้วย
ไม่สมมติ เรานั่งแต่งหน้าเราก็ไลฟ์ตรงนี้ไง
ไม่เคยร้องที่ไหนด้วย
เออจริงมันไม่จำเป็นต้องบังก็ได้นะ มันไม่ได้น่าเกลียดอะไรนึกว่าจะไปตั้งข้างในบัง
ใช่แต่ไม่แต่ถ้ามองมันมามันจะเห็นตรงนี้เยอะไง
วันที่3แล้วก็วันที่6ก็คอนเสิร์ต
มองมาจากตรงนั้นมันจะเห็นตรงนี้เยอะถ้า
ก็ไม่เห็นตรงนี้เธอก็ต้องตั้งตรง
ตั้งตรงนี้ก็ตรงนี้
เหนื่อยไหมคนเก่งเหนื่อยมาก
นู้น ถึงจะเท่ากับรูอันนี้
เหนื่อย
เดียวกัน สมมติ
ไม่งั้นตรงเนี้ยมันจะบังลายมันก็จะลบปะ
รู้สึกหมดแรง
รถมาแล้วเด้อครับ
โอเค ไปละ
เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ใหม่
เดี๋ยวไว้ไลฟ์ใหม่ วู้ คนดู20,000 กว่า
4527
เฮ้ยไปได้ยังไง
หนาวอ่ะ
คนดู20,000 กว่า
อ๋อ TikTok เหรอ
ไฮ
รับบทเป็นแม่บ้านหนึ่งวัน
ห้องคือแบบ เอาจริงปะ เมาอย่างเดียว
น้ำหอมเหรอ
บรรยากาศอะไม่ต้องทำอะไรเลย เย็นๆชื่นใจ
ไม่ได้
เฮ้ย
อุ๊ยขอโทษไม่เห็น
โธ่
เธอมาว่าไงต่างปะ
ไม่อยากไป
ฉันจะเป่าคาถา
แต่ว่าต้องไปกินข้าวแล้ว
เพื่อให้เธอหลงไหล ขอความรักนี้
ยังอยากคุย
พี่เมย์แล้วต้นไม้ที่พี่เมย์ซื้อมาไว้ในห้องน้ำไปไหนแล้ววะ
กับทุกคนอยู่
ก็บอกว่ายังไม่ได้อยู่นู่น
แต่ว่าต้องไปกินข้าว
อยู่นู่น
นี่ไงมีนาฬิกาทรายด้วย
ยังไม่อยากไป
ไม่ดีอะ
แต่ว่ารถมาแล้ว
เวลาอะไรยังไม่ดี
ขอกำลังใจหน่อย ขอกำลังใจหน่อย ขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจหน่อย
เข้ามาแล้วใส่รองเท้าบูทจ้ะ
มันเหนื่อยนะ มันเหงาด้วย มันไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ไป
เธอรู้ป่าวว่าอะไรที่ต้องมี
อะไร
ทำรองเท้า
ไว้ตรงไหน
แหวก
ไปให้คนมา
เห็นตารางงานเดือนนี้ยัง
แล้วจะวาง
เห็นแล้วอะ
พี่ว่าจะซื้อที่มันเป็น
ตายดีฝ่า
จึงเป่าคาถา
ปิดไฟห้องน้ำ
ไปแล้ว
ปิดไฟให้หมดเลย
หิวข้าวแล้วเราต้องมาเอาของไปด้วยเนาะเพราะเราจะไม่มานี่แล้ว
ไม่มาแล้ว
ไม่เอาไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวคุยไปจนอยู่
เก็บหมอนด้วยแม่เก็บหมอนด้วย
ถึงหน้าลิฟต์ นี่ก็จะเข้าเดือนที่ 5 ที่พี่ฟ้าทำงานเกือบทุกวัน
ปิดไฟ เขาปิดไฟแล้วใช่ปะ
เกือบทุกวันจริงๆ เข้าเดือนที่5แล้ว
เรายังไม่ได้เอาของไปทิ้งนั่นหรอ
โคตรเก่ง
ไหน
น่ากินเกิน
จะไม่ให้เรียกเสียเบิ้มได้ไง
กำลังลงไปค่ะ จ้า
พี่การ์ดเหรอครับ
ซื้อไวไฟข้างหน้าเลยค่ะกำลังลงไปค่ะ จ้า ปิดไฟห้องน้ำยังมีไฟเปิดอยู่
พรุ่งนี้อย่าลืมมาหากันนะเดี๋ยวพี่ฟ้าถึงห้องแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าไลฟ์ใหม่ ตอนนี้ขอไปกินข้าวอาบน้ำ อะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเจอกันนะคะน่าจะประมาณสัก
อะไร บอกเอานี่มาปิดไฟ
4-5 ทุ่มเดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่
กล้อง
อย่าลืมไปหาข้าวกินกันนะคะทุกคนอะไรอร่อยอร่อยทาน